กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมมาเล่นเกมพืชปะทะซอมบี้นั่นเองในเวอร์ชั่นผสมผสานกันรวมร่างกันนั่นเองนะ โอ้โห รู้สึกว่า mod นี้เป็นการรวมร่างกันนั่นเองนะ ก็ภารกิจครั้งนี้ก็คือการใช้ทานตะวันแล้วก็รวมร่างกันนั่นเอง และใช้ทานตะวันให้หมดเลย แล้วก็ฟิวชั่นให้หมด อืม นั่นแหละ และการปะทะครั้งนี้คิดว่าชนะหรือไม่ชนะกันแน่นะ โอเค ก่อนจะไปเริ่มก็กดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม โอเค ก็ไปเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่านะ เอาละ ตอนนี้ก็เริ่มเกมเลยดีกว่า แบบ basic basic นะ ก็จะใช้ทานตะวันอย่างแรกเลย เพราะว่าต้องใช้ทานตะวันและก็ฟิวชั่นกันทุกตัวนะ แล้วก็จะมีนี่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 แล้วก็อืมเอานี้ไปด้วยเผื่อๆแล้วก็จะมีเอ่ออะไรอีกอ่ะ ขอระเบิดแล้วกันไว้ระเบิดบ้าน แล้วก็นี้ อืม มีอีกไหมนะ อืม นี่ อืม น่าจะไม่มีแล้วนะ อืม โอเค ใส่นี่ไปด้วยดีกว่า อ่ะ ไป let's go ตึงตึง เอาละ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่านะ เราจะชนะซอมบี้ได้หรือเปล่านะ โอเค ขั้นแรกใส่ตัวนี้ไปก่อน อืม แล้วก็นี้ใส่ไป นี่การฟิวชั่น ที่สมบูรณ์แบบแต่แค่รอตอนเกิดเท่านั้นแหละ ต่อไปใส่ตัวนี้ต่อ ปึ๊บ ใส่ เอาตัวนี้ไปยิงก่อน รอแป๊บ โอเค ได้แล้ว นี่ แล้วก็จะฟิวชั่นกัน ปึ๊บ โอ้ย ยังไม่ได้อีกสิบทานตะวัน โอ้ได้แล้ว นี่ แล้วก็จะฟิวชั่น ปึ๊บ โอ้โห สามตัว เอาเฮ้ย มันยังไม่ตาย เดี๋ยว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 นี่ เออ ตาย เรานี้ตาย <laughs> เอาไป แล้วก็วางระเบิด แล้วก็ต้องรอก่อน อือหือเฮ้ยยังไม่ใส่แฮะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เอา เอา ไหนวะ ใส่ตรงนี้ดิ แล้วก็เอาตัวนี้ไปยิง ปักปัก อุ้ย น้องทางตะวันระเบิด โคตรเจ๋ง แล้วก็ใส่ไปอีก อืม เอา ปึ๊บ นี่คือพืชทานตะวัน <laughs> พืชทานตะวัน เป็นสีเหลืองเลย ยอด อุ้ยอุ้ย แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ อุ้ย ใหญ่ขึ้น ทานตะวันใหญ่มาก นี่ก็ใส่เข้าไปนะ แล้วก็จะพวกนี้จะพลัง พวกนี้จะเอ่อเติบโตขึ้นนั่นเองนะ รอเติบโตก่อน ปึ๊บใส่ไป ปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ดำน้ำมาแล้ว ไม่นะ เดี๋ยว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  ปึ๊บ นี่ เอาเฮ้ย แย่แล้ว จะแพ้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาตัว ตัวไหนดี โอเค ระเบิด ตุ่ม โอเค ใส่ใส่ในนี้ก่อน ปึ๊บ เอามา นี่ อุ้ย เกือบไป อ๋อ ใส่ โอ้ แย่เลย อืม ใกล้จะพังแล้ว เอานี่ ถั่ว ทานตะวัน <laughs> ถั่วทานตะวัน ชื่อแบบอาหารเลยของกินอะของกินเล่นเลย แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ นี่ไง เติบโตเร็ว อุ้ย แต่ว่ามันเติบโตช้าสักนิดนึงนะ ไม่เหมือนกับไอ้ตัวนี้ แล้วก็จะมาฟิวชั่นตัวนี้ ตัวนี้ก็พอๆกันแต่ว่า เติบโตเร็ว นิดนึง มา ปึ๊บ เอา นี่แน่ อุ้ย ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว ปึ๊บ จัดการเลย ทานตะวัน อุ้ย เอาละ เอาละ มันจะปลุก บุกมาแล้ว นี่ โอ้โห ใส่ไม่ได้แฮะ มันฟิวชั่นได้อีกนะ ไอตัวเนี้ย ไอถั่วเนี่ย แต่มันฟิวชั่นไม่ได้ ต้องใส่เพิ่ม นี่ ฟิวชั่น เป็นร่างอัปเกรด แล้วก็ใส่ทานตะวัน
และอัปเกรดให้หมดทุกตัว
A few moments later.
เอาดี เอาดี double เลย แต่ว่าสองตัวกำลังจะมา อยู่เว้ย งับ เรียบร้อย เอาดิ ธง ธงอันที่สองใกล้จะมา ต้องรอ เอา เอา แย่แล้ว ใบบัว หาย เอาอีก นี่ double double ไปดี นี่ไอ้ระเบิดนี่สามารถระเบิดเป็นทานตะวันได้นะ นี่ <laughs> อุ้ย ดอกโคตรเยอะ โอ้โห ระเบิดทานตะวัน อย่างแจ๋ว โอเค ทีนี้ก็ไม่มีอะไรหายห่วงแล้ว ชนะชัวร์ๆชิวๆ แต่แค่การกินมันนานแสนนานเหลือเกิน อุ๊ย มาแล้ว ไอ้ใต้น้ำ ออกก่อน หา มาแล้วธงที่สอง ใกล้จะจบ ไม่นะ มาเยอะหรือเปล่า โอ้โห มาโคตรเยอะ ไม่เป็นไร ทานตะวันเต็มระบบ ต้องจัดการมัน เอ้ย ใส่ งับเข้าไป เอาดิทานตะวันชนะอยู่แล้ว ใสๆ ดูดิทานตะวันห้าพันสามดู โคตรคุ้มอ่ะ แต่ว่าเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้น โอ้โหมันเริ่มบุกแล้วอ่ะ อ้าวงับไปเลย งับ งับ อุ้ยฝั่งนั้นระเบิดไม่นะ มันจะกำลังกินถั่ว ใส่ไปเลยถั่ว ระเบิดซะ แย่แล้วแย่แล้วฝั่งทะเล ฝั่งทะเลเรียบร้อย ตายแล้วหนึ่ง งับไปเลย งับ โอ้โห กินช้าจริงๆ งับอีกทีนึง อร่อยอุ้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 ย เพิ่ม เอาดิ ทำได้เปล่า งับอีก งับ เรียบร้อย งับอีกที งับ <laughs> double งับ เอ้า บัวหาย double งับ เรียบร้อย ชนะแล้วท่านผู้ชม เอาล่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง นี่คือทานตะวันเป็นนักรบที่สู้ได้แบบอืมอาจจะช้าแต่ว่าป้องกันได้ดีมาก แล้วก็ทานตะวันเยอะด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละกัน ถ้าอยากให้เล่นแบบเกมนี้อีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย